มาแล้วครับ มาแล้วครับ มื้อนี้มากับเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินเองครับ ครัวบ้านๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เบิ่ง มาครับ มา ลุยกันเลยครับ กะสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง มื้อนี้เบิ่ง พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง ไก่บ้านมาได้บ้านนะครับ พี่น้องเอ้ย ซดน้ำก่อนอันดับแรกอะพี่น้อง หน่อไม้ส้มกับส้มป้อมปุ้น ส้มป้อมปุ้นเลยดีๆ พี่น้องเอ้ย นี่แหละ หม่องตอนแห่น อุ้ย พี่น้อง ตอนแรกก็แห่นก่อนเลยครับ นี่แหละ รสชาติของไก่บ้าน มันต้องได้แห่น พี่น้องนะ หนัง กับข้าวฮ้อนๆ นี่ครับ ไก่บ้านมันต้องได้แห่นใช่ไหมพี่น้องเอ้ย ราดกับข้าวสวยฮ้อนๆ อุ้ย พี่น้อง มาแล้วครับ กินข้าวนำกันครับ ไก่บ้านเนาะ ในตู้เย็นเดี๋ยวมีหยังครับ เนื้อของบ้านๆ ครับ เพิ่นเอามาให้ เพิ่นเอาฝากมาให้ครับพี่น้อง อยากชีวิตคนเฮ็ดงานคือเฮาเนาะพี่น้องเอ้ย แนวใดประหยัดได้ก็จะประหยัดไปนะครับเนาะ ปลูกไก่บ้านพี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บ ข้าวสวยฮ้อนๆ อันนี้แค่ครึ่งตัวนะครับ ไก่บ้านผม ขาโต้ยขาหนึ่งกับปีกครับเนี่ย พี่น้อง ก็จะกินบ่เบิดนะครับผู้เดียว มีคนกินนำ น้ำเดินดังใจ นี่ ปีกมาแล้ว ปีกมาแล้ว ปีกไก่บ้าน เนี่ย รสชาติของไก่บ้านนี่ต้องแซ่บจังซี่ครับ เหนียวจักหน่อย ต้องได้เห็นครับ ไก่บ้าน ฝนกำลังมา ลมกำลังมา พี่น้องเอ้ย ไก่บ้านมันต้องได้แฮน